การเปลี่ยนแปลงของธุรกิจชุมชน เข้าสู่วิถีใหม่ ธุรกิจชุมชนมีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่รู้จักกันในชื่อของสินค้าโอท็อป ซึ่งสินค้าโอท็อปเหล่านี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและผู้ประกอบการรายใหญ่ เช่น ธุรกิจห้างในเครือเซ็นทรัล ที่ให้พื้นที่ในการขายสินค้าโอท็อปตามอีเวนต์ต่างๆ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าสินค้าโอท็อปสำหรับประชาชนทั่วไปก็ทราบแค่ว่าเป็นสินค้าจากชุมชนเพียงเท่านั้น ซึ่งยังขาดแรงจูงใจหรือความน่าดึงดูดกับผู้บริโภคทั่วไป ดังนั้นเราจึงมานำเสนอแนวคิดที่ว่า 1 มาสคอต 1 ชุมชน เพื่อสร้างจุดเด่นและความเป็นเอกลักษณ์ให้กับสินค้าของชุมชน เราจะเห็นคนที่เคยนำแนวคิดนี้มาใช้ อย่างเจ้าหมีคุมะมงในประเทศญี่ปุ่น
くまモン。
โดยเจ้าหมีตัวนี้เป็นมาสคอตที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดคุมาโมโตะ ในเรื่องของผลตอบรับนั้นเรียกได้ว่าผู้คนทั่วโลกต่างเห็นแหและให้ความสนใจเจ้าหมีตัวนี้เป็นอย่างมาก จึงเป็นที่มาของการสร้างแอปพลิเคชันสำหรับการออกแบบมาสคอตประจำชุมชน เพื่อสร้างจุดเด่นและแบรนด์ให้เป็นที่น่าจดจำในกลุ่มผู้บริโภคทั่วไป ภายในแอปพลิเคชันจะเป็นหน้าการออกแบบมาสคอตสำหรับชุมชน เพื่อเลือก costume ที่เหมาะสมกับชุมชน ซึ่งในอนาคตจะมีการอัปเดต costume เพิ่มเติม และระบบปรับปรุงรูปร่างหน้าตาต่อไป เราเชื่อว่าหากชุมชนเหล่านี้มีมาสคอตประจำชุมชน จะสามารถดึงดูดผู้บริโภคให้หันมาเลือกสินค้าโอท็อปได้มากขึ้นอย่างแน่นอน